สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับมื้อนี้ช่องพริกไทยดำ Channel สิมารายงานผลการแข่งขันแบดมินตันครับ แบดมินตันรายการ SSBC BWF การแข่งขันแบดมินตันรายการKumamotoMaster Japan 2024 จัดขึ้นที่เมือง คุมาโมโตะ เป็นรายการระดับ World Tour Super 500 ครับ จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 420,000 เหรียญสหรัฐครับ มื้อนี้ครับนักกีฬาไทยลงการแข่งขันทั้งหมด40 รายการครับ 10 รายการคือกันหญิงมีหญิงเดี่ยวชายเดี่ยว แล้วก็คู่ผสมครับ เริ่มจากคู่แรกครับ คู่แรกนี่เป็นประเภทหญิงเดี่ยวครับ แครอทพรพิชชา เชยกีวงศ์ มือวางอันดับ 47 ของโลกครับแกแพ้ให้กับ หวังซียี่ ซึ่งเป็นมือวางอันดับหนึ่งของรายการและก็เป็นมือวางอันดับ 3 ของโลก 0-2 เกมครับ ด้วยสกอร์ 14-21 และก็ 12-21 ครับ หญิงเดี่ยวอีกคู่ครับ อีกคู่หนึ่งครับ ครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ เป็นมือ8ของรายการครับ แล้วก็เป็นมือ 11 ของโลก กะ บ่สามารถที่เข้ารอบ2ได้ครับ แพ้ให้กับ ปุสลาวีสินทุ นักกีฬาจากอินเดียครับมือวางอันดับ 20 ของโลกไป 0-2 เกมครับโดยสกอร์ 12-21 แล้วก็ 8-21 ครับ ตกรอบแรกครับ หญิงเดี่ยวอีกคู่ครับ มิว พรปวีช่อชูวงศ์ซึ่งเป็นมือ 17 ของโลกครับ ก็เอาชนะ ไปยูโป จากไต้หวันไป 2-0 เกมครับ 21-16 21-7 ครับ เข้ารอบ 2 ไปครับ อีกคู่ครับ อีกคนครับ เมซ้าย สุภานิดาเกตทอง ซึ่งเป็นมือ7ของรายการครับ และก็เป็นมือ 10 ของโลกครับ เอาชนะซุงโชยุน จากไต้หวันไป 2-1 เกมครับ โดยสกอร์ 12-21 21-11 และก็ 21-7 ครับ เข้ารอบ 2 ไปครับ หญิงเดี่ยวอีกครับ เม รัชนกอินทนนท์ ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 18 ของโลกครับ พบกับ อาซูกะ ทากาฮาชิ ซึ่งเป็นมืออันดับ 57 ของโลกครับ ผลการแข่งขันเมกะสามารถเอาชนะไปได้ 2-0 เกมครับ 21-7 และก็ 22-20 ครับ เข้ารอบไปพบกับ เกโกเลีย มาริสกาตุนจุง มือ 5 ของรายการ แล้วก็เป็นมืออันดับ 8 ของโลกครับ จากอินโดนีเซียครับ ที่เคยเอาชนะเมย์ในรายการโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมานี่แหละครับ เป็นการมาแก้มือกันอีกครั้งครับ ประเภทชายเดี่ยวครับ วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ ซึ่งเป็นแชมป์ในรายการที่แล้วที่จัดขึ้นที่เกาหลีใต้ครับ มือวางอันดับ 3 ของรายการ แล้วก็เป็นมือวางอันดับ 5 ของโลก พบกับอึงกาลอง อังกุส ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 19 ของโลกครับ จากฮ่องกง เกมนี้วิวก็สามารถเอาชนะไปได้ครับ 2-0 เกม ด้วยสกอร์ 21-19 และก็ 21-12 ครับ เข้ารอบ 2 ไปพบกับซิยูเอ็น มืออันดับ 30 ของโลกจากไต้หวันต่อไปครับ แล้วก็ประเภทคู่ผสมครับ บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ คู่กับเฟรม สุพิศรา เพียวสามพราน คู่มือวางอันดับ 201 ของโลกก็สามารถพลิกล็อกครับ เอาชนะคู่มือวางอันดับ 2 ของรายการ แล้วก็เป็นมือวางอันดับ 9 ของโลกจากมาเลเซียไป 2-0 เกมครับ 21-15 แล้วก็ 21-12 เข้ารอบ 2 ต่อไปครับ อีกคู่ครับ คู่ผสมอีกคู่ครับ เอ็ม สุภัค จอมเกาะ จับคู่กับปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย ซึ่งเป็นคู่มือวางอันดับ 171 ของโลกครับ แพ้คู่มือวางอันดับ 7 ของรายการจากอินโดนีเซียครับ 0-2 เกมครับ ด้วยสกอร์ 15-21 และก็ 12-21 ครับ คู่ผสมอีกคู่หนึ่งครับ ไตเติ้ล รุธนภักดิ์ อูบทอง คู่กับเจน เชื้อนิชา สุดใจประภารัตน์ครับ เอาชนะคู่มือวางอันดับ 6 ของรายการ 2-0 เกมครับ 21-16 แล้วก็ 21-12 ครับ เข้ารอบต่อไปครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหญิงคู่ครับ สองพี่น้องอันนา มูนา อันนา นันทการ คู่กับมูนา เบญญาภา เอี่ยมสะอาด แล้วก็เป็นมือ 19 ของโลกครับ พลาดท่าแพ้ให้กับคู่มือวางอันดับ 107 ของโลกจากเกาหลีใต้ไปอย่างน่าเสียดายครับ 1-2 เกม ด้วยสกอร์ 21-18 19-21 แล้วก็ 12-21 ครับ ตกรอบอย่างน่าเสียดายครับ สรุปแล้วมื้อนี้นักกีฬาไทยลงการแข่งขัน 10 รายการครับ ก็เข้ารอบไป 6 รายการ แล้วก็ตกรอบไป 4 รายการครับ มื้ออื่นก็สิมีรายการแข่งต่อครับ เพราะว่ารายการนี้แข่งเริ่มจากวันที่ 12 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกาครับ ถ้ามีข่าวคราวจั่งใดก็ช่องพริกไทยดำก็สินำมารายงานให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับรู้รับทราบต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจช่องพริกไทยดำ Channel ครับ ขอบคุณหลายครับ ฝากติดตามช่องพริกไทยดำ Channel ด้วยครับ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ